ครับ ก็สวัสดีทุกคนเนี่ย โดยเกม Arena Breakout ซึ่งในวันนี้ก็มันใกล้ไปแล้ว คือพรุ่งนี้คือมันรีเซ็ตแล้วอะ ก็เลยมารีบเล่นกัน ซึ่งของมีหลายปืนที่ผมยังไม่ใช้ทีอะ ดูเลยนะว่ามีโคตรเยอะอะ ก็ในวันนี้ก็มาเล่นด่านใหม่ คือเพิ่งปลดน็อตได้ เอ้ย เพิ่งปลดน็อตใหม่ๆ เลย คือมันมีชื่อด่านว่าไอ้คลังแสงอะ ซึ่งเราจะมาเล่นด่านคลังแสงนี่กันว่ามันสภาพมันเป็นไง โดยที่ไม่ได้ส่งไอ้ตัวแฝงเนี่ย ก็เล่นสดๆ เนี่ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย นึกว่ามันจะใหญ่ ใหญ่ๆ นะเนี่ย แต่ก็ไม่ใหญ่มาก แต่ เดี๋ยว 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เออ อะไร เดี๋ยว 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 เงียบ เงียบไป ใครพูดวะ เดี๋ยว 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 อะไรวะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ตัวโรงงานอะไรวะ เฮ้ย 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 ไป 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 โอเค โอเค นี่ เฮ้ย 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 ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไอ้ ว้าย เฮ้ย เฮ้ย มี โอ้ย โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้ว แป๊บ แป๊บ เดี๋ยว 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 เพิ่งมาเล่นครั้งแรก ยังงงๆ อยู่ โอ้โห ไหนวะ โอ้ย สั่งเถอะ โอ้ย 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 มีแหลก มีแหลกเนี่ย หาต่อแล้ว เฮ้ย อะไรวะ อะไรไม่รู้ หยิบมาก่อน อะไรเนี่ย โอเค โทรศัพท์ เอามา อะไรมีค่าก็เอามา เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ได้อะไรวะ ได้เหมือนเป็นสมุด สมุดแข็ง โอ้โห ยา นี่ โอ้ เอาหมด เอ้ย เดี๋ยว ปฏิทินไม่ต้องหรอก นี่แหละ โอ้ เนี่ย กล่องเรา มันเอา ไม่ นิ่งไม่นานมากเลยนะ โอเค เอาละ เอาละ แล้วเบอร์ 4 เรียบร้อย เบอร์ 4 ตายครับ ตายตรงไหนวะ โอ้โห ตายตรงนู้น เฮ้ย อยู่กับผม จะมีคนมาตรงที่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เปิดเสียงดัง โอเค อะไรเนี่ย What? มัน แต่มีราคาเยอะ เอ้ย เมื่อกี้ไอ้หัวมันเคยเอาไปอะ เสียงมันใกล้เลย ผมสงสัยว่า อ๋อ โอ้ เบอร์ 1 เชี่ย เบอร์ 1 มันตาย เออ ค้นหาเลยนะครับ
Enemy spotted!
โอ้ นี่ไง นี่ไง อุ้ย นี่ไง ติ๊กอะไรวะ เออ นั่นแหละ นี่ ไม่ได้ โอเค มีเวลา โอ้ย เยอะอยู่ 30 นาที เดี๋ยว ต้องนอน กลัวเสียลมณ์ยิงหัวมากเลย เคยโดนแล้ว ยืนอยู่นี่ก็วูบยับ หลับไปเลย ฮะ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่มันแกเนี่ย แล้วใครมัน โอ้ ใครยิงวะ เดี๋ยว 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 ข้างในเหรอ เอ้ย เดี๋ยว นั่น ไหนวะ เสียงเขาอยู่ใกล้ๆ เนี่ย เอ้า เพื่อน เบอร์ 2 อยู่ตรงโน้น เบอร์ 3 เออ เบอร์ 4 เดี๋ยว ดูดิ เหลือครึ่งเดียว ไม่ได้ออกไปแล้วโดนยิง ว้าย โอ้โห กูเห็นแล้ว โอเค กูออกไปรู้เรื่องแล้ว เหี้ย แต่ว่าเมื่อกี้นี่มันเห็นแล้ว คนจริงครับ คนจริง คนเดียว เฮ้ย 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 มี เดี๋ยว เบอร์ หมวกไหนวะ หมวก โอ้ นี่
Enemy detected.
ไหนวะ เมื่อกี้นี่ กี่เห็นเลย โอ้โห นั่นไง โอ้ มึงเดินชิวจังวะ ไม่โดนหัวเลยเมื่อกี้นี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้ เดี๋ยวเห็นอยู่วะ แม่งหลบแล้ว เมื่อกี้ โอ้โห มีเจอคนแล้ว อ้าว เพื่อนดูตรง โอ้โห เสียงอยู่ข้างหน้านี้เลย กูเดินแบบไม่กลัวเลย ของ ไหนวะ กูตกใจหมดเลยนะ โอ้ ไม่ตกใจหมดเลย โอ้โห อือหือกลับมา กลับมาได้ตรงนี้ ได้ตรงนี้เลย ไม่เป็นไรของมีเยอะเรามี เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผม ขอตัด จับขอแป๊บนึง เอาเป็นว่าไม่ต้องเนี่ย ผมว่าผมจะไปเล่นไอ้เนี่ย คือ ก็คือหมอปัจจุบันด่วน คือเข้าไปแล้ว เหมือนให้นนทายไปเลยเนี่ยมีของเนี่ย เออเพราะอะไรวะ โอ้ เดี๋ยวนะ เอานี่วะ <laughs> มี เราต้องเตรียมของไปเยอะๆเดี๋ยวดิ มันนั่นเริ่มเลยวะ โอ้ ฮะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่น่าไว้ใจอ่ะ โอ้โหนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไปไหนเฮ้ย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 รอเลยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
Stop hiding! ¡Muéstrate, cobarde!
แล้วโอ้โหมีอาการแหลก อะไรเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเสียงเลาะล่าง เฮ้ยโอ้โหนั่นไง เห็นไหม โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม อุ้ยเชี่ย เอ๊ะ ไม่มี โอ้โห ทำไมไกลได้แต่ว่าตรงนี้ ว้าย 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 มึงโดนแน่นะ โอ้ย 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 รีโหลดก่อนแล้ว
Suppressive fire!
โอ้ย เร็วเลย โอ้ย เร็ว มาปุ๊บยิงปั๊บเลย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง
Team report, engaging! Fool never learns.
คนจริง
Target approaching, request suppressive fire.
โอ้โห
Report, engaging.
ไม่กล้าออกไปวะ ออกไปแล้วเดี๋ยวโดนยิงตาย
Hold them down! Who are you? Target approaching.
Request
suppressive fire.
ไหนวะ
Lay down your weapons or die here.
โอ้โห เขาโคตรเยอะ ไอ้เหี้ย มันเขาโคตรเยอะเลย
Target approaching. Request suppressive fire. Don't push.
ขอเพื่อน นี่แบบเพิ่งมานะ
Team report. Engaging.
มันอยู่ข้างบนแน่เลยเนี่ย
Lay down your weapons!
ใช่ ใช่ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
Die here!
เฮ้ย มาเลย เฮ้ย
Target approaching! Request suppressive fire!
โอ้โห ทำ ตรงนี้ ทางออกอยู่ตรงไหนมัน
Or die here!
อุ้ย
Team report! Engaging! Target approaching! Request suppressive fire!
เอ้ย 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 กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
Who are you?
เสียกระสุนเหมือนกันเนอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Team report! Engaging!
ไอ้นี่นะไอ้
Lay down your weapons or die here!
เก็บไปสองครับ อื้อหือ เขาเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้ย ตกใจคนโดนได้เนี่ย โอ้ มันมีของอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย มันเข้าไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย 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 อื้อหือ ไม่มีอะไรเลย ฮะ เอ้า เบอร์ 3 ตาย โอ้ย ไปไม่ได้เลย รูทของแป๊บ เอ้ย เออ จริงด้วย อย่างน้อยก็ได้แม็กมาเพิ่ม ชิบหาย แบตหมดอีก เพื่อนจะไปตรงนี้แหละ เอาเพื่อนไป ตามมาเพื่อน ตามมา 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 เอ๊ะ ไม่ดูแล้วครับ ไม่ดูแล้ว ไม่ดูแล้ว กูกลับก่อนแล้ว ถึงจะพุ่งได้เนี่ย ไม่ได้เนาะ ได้ปืนใหม่มา โอเค ไม่อยู่แล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เกมมันก็จะรีเซ็ตแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว